สวัสดีครับ วันนี้ TEE Studio นะครับ ก็จะมาเล่น Optimus Prime ที่เคยรีวิวไปครั้งก่อนๆให้ดูนะครับ จากแอนิเมชัน Transformers Earth Spark นะครับ ตอนที่รีวิวไปครั้งก่อนจะเป็นตัว อี เอส ดี ห้า นะครับ วันนี้ที่จะมาเล่นให้ดูก็เป็นสินค้าในลายเดียวกันนะครับ แต่จะเป็นนะครับ Optimus Prime รหัส อี เอส ดี ศูนย์หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ จะคล้ายๆกันครับ จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับ เริ่มจากรูปแบบของรถ รถทรัคกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเอา Battle Station ไปข้างหลังเนาะ นี่ครับ อันนี้เป็นตัวที่แถมมากับตัว Battle Station นะครับ ตัวที่ รีวิวไปคราวที่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่ได้มานะครับ ก็นะฮะ อันนี้จะเป็นรหัส อี เอส ดี ศูนย์หนึ่ง นะฮะ ดูเผินๆเนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะฮะ แต่จริงๆแล้วมันแตกต่างกันดูใกล้ๆเลยนะฮะ อย่างก่อนอื่นนะฮะ ตัว นี่ฮะ สัญลักษณ์ตรงนี้นะฮะ ก็แตกต่างกันแล้วนะครับ ตัวท่อตัวนี้ก็นะตัวนี้ใหญ่กว่านะฮะ แล้วก็ ลายของล้อแตกต่างกันนะครับ แล้วก็ตัวเท้านะครับ การเก็บเท้าก็ต่างกันนะครับ ตัวนี้จะเอาแบบตั้งขึ้นเพื่อเกี่ยวตัว station นะ Battle Station ตัวนี้ แต่ตัวนี้มันไม่ต้องเกี่ยวนะ แค่ นะฮะ เอาหุบลงไปข้างล่างอย่างนี้นะครับ มันก็ไม่เกะกะละ อันนี้เป็นมือสองแล้วมันถลอกที่หน่อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นขวานของ Optimus Prime ตัวนี้นะ ตัวเนี้ย นี่เก็บอาวุธตรงนี้นะ อันนี้เป็นปืน ขวานมันอยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้เป็นข้อแตกต่างใหญ่เลยนะครับ นะฮะ เหมือนพี่น้องกันเลยนะครับ ไฟหน้าต่างกันครับ ไอตัวใหม่ที่ผมได้มานี่ไฟหน้าจะจะมีสีส้มตรงนี้นะครับ ตัวนี้ไม่มีสีเนาะ แล้วก็รู้สึกมันจะเรียวยาวกว่านะฮะ ส่วนนี้จะนะต่ำกว่าแบนกว่านะฮะ แต่ จะถามว่าเอาไปเล่นกับตัว Battle Station ได้ไหมนะฮะ ซึ่งปกติเวลาเราเกี่ยวมันเกี่ยวตรงนี้ใช่ไหม เวลามันลากมันลากอย่างนี้ได้ใช่ไหม แต่ว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่มีตัวเท้านะฮะ มันก็ มันเอียงๆนิดนึงนะฮะ มันก็ใช้ความเอียงเนี่ยเป็นตัวเกี่ยวได้อยู่นะฮะ ต้อง ดึงเบาๆนะฮะ มันยังได้อยู่นะฮะ ถ้าดึงแรงๆมันจะหลุดออกไปอย่างนี้นะครับ หรือไม่ก็จะ ประยุกต์ได้นะครับโดยการเอาปลายเท้าขึ้นมานะฮะ แต่มันก็จะ นี่ฮะไอ้ตรงส้นเท้ามันจะ ลอยอยู่เห็นไหม มันจะทำให้ล้อข้างหลังไม่ติดพื้นมันก็เลยแบบ ผิดปกติแต่ว่ามันก็เล่นได้อันนี้นะถ้าไม่คิดอะไรมากก็ <laughs> อย่างนี้ได้แต่ล้อมันจะลอยนะฮะ นะฮะ ก็เก็บก่อนนะครับเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปแบบหุ่นกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยว แปลงร่างกันก่อนนะครับสำหรับตัวเนี่ยฮะ ตัวที่แถมมาครับ รถเทรลเลอร์นะครับแปลงก่อนนะฮะ โอเคออกมานะฮะ นี่ฮะส้นเท้า โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับก็ เป็น Optimus Prime ตัว เขาเรียกว่า ศูนย์ห้า แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูตัว ศูนย์หนึ่ง นะฮะ เดี๋ยวจะแปลงให้ดูนะครับ อื่นนะครับเอาอาวุธออกก่อน แยกขาดีกว่านะฮะเพราะมันหนีบไว้นะฮะ นะฮะ นี่ครับ นี่จะเข้าล็อกพอดีนะ ตัวนี้จะต่างนิดนึงคือหัวนี่มันไม่ได้เอาออกมาจากข้างหลังนะมันแกะข้างหน้าอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มันจะมีหัวเก็บอย่างนี้นะฮะ ตัวข้างหลังนี่ก็แตกต่างกันนะครับ ตัวข้างหลังนี้แค่เอาไปติดอย่างนี้นะ แต่ว่าตัวนี้มันต้อง เขาเรียกว่าอะไรเอาไปประกบอย่างนี้ก่อนนะฮะ อย่างนี้ให้เป็นเหมือนกระเป๋าแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยมา สบกับตัวนี้นะครับ นี่มันก็จะเป็นกล่องพอดีเลยนะฮะ นะฮะมือ ก็เอาออกมานะครับ อ่าดึงกำปั้นออกมานะฮะ โอเคเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับ อี เอส ดี ศูนย์หนึ่ง นะครับกับ อี เอส ดี ห้า นะครับมาเทียบกันดูเลยนะครับ ความสูงเกือบพอๆกันนะครับ จะสูงกว่าไปนิดนึงนะฮะ นิดเดียวจริง สามมิลลิเมตร <laughs> แล้วก็ มาดูหน้าตาก่อนนะฮะ หน้าตาก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ตัวนี้จะดูเข้มกว่านะฮะ ตัว mark ตัวนี้ ตัวนี้เป็นออโตบอทนะ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันคือสัญลักษณ์ของอะไร ถ้าใครเพื่อนๆคนไหนรู้บอกผมด้วยนะครับ ตรงแผงหน้าอกนี่นะฮะ อันนี้มีที่ปัดน้ำฝน นี่ไม่มีนะฮะ แล้วก็ตรงนะฮะ ตรงอะไรอะไร ตรงเนี้ยมันจะไม่มีลายนะ ตรงเนี้ย ตัวนี้มีลายอยู่นะครับ มันจะมีสีเหลืองนิดนึงนะฮะ ให้รู้สึกว่าเหมือนเป็นไฟหน้ารถอ่ะ เออ นะ ส่วนเท้านะฮะกับขาก็ ตัวนี้ลายจะใหญ่กว่านะฮะ นี่ฮะ การจัดการ backpack นี่มันต่างกันเลยนะฮะ ตัวนี้เอากระจังหน้าไปติดนะฮะ ตัวนี้เอากระจังหน้าลงข้างล่างนะฮะ แตกต่างนะฮะ ตัวแผงแขนเนี่ยมันน่าจะพับเก็บได้เหมือนตัวเนี้ย ตัวนี้เมื่อกี้มัน มันออกมาอย่างนี้ใช่ไหม ตัวนี้มันก็น่าจะพับเก็บได้นะนะ แต่มัน มันไม่ทำให้มันพับได้นะ เนี่ยตัวนี้ยัง ยังพับเก็บอย่างนี้ได้ เออ ดูคอมแพคดี อันนี้ดูแบบบานๆออกมานิดนึงนะ สองข้างเลยนะฮะ ข้างหลังโล่งเหมือนกันนะ ข้างหลังเท้าเนี่ย แล้วก็ไอ้มีส้นเท้ายาวๆอย่างเงี้ยกันล้มนะครับ โอเค ตัวนี้มีอาวุธเป็นตัว X ตัวนี้นะ เป็นขวานตรงนี้ใช่ไหมเออ อย่างนี้ใช่ไหม นี่ แต่ตัวนี้นะครับ มันจะมีขวานอย่างนี้มาให้นะฮะ ก็ถืออย่างนี้ได้เลยนะครับ นะฮะ เพื่อนๆชอบแบบไหนแบบถือหรือว่าแบบเอาติดข้างๆมือแบบนี้นะฮะ อืม แล้วก็ถ้าไม่ ถ้าไม่ใช้ก็เก็บตรงนี้ได้นะครับ มันจะติดตรงนี้มั้ง เสียบไป อืม อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ปืนนะฮะ นี่ฮะ ก็เล่นอย่างนี้ได้นะฮะ แต่ตัว อี เอส ดี ศูนย์ห้า มันไม่มีปืนนะ มีแต่ขวานมาให้นะฮะ ก็จะได้บรรยากาศต่างกัน นี่นะฮะ พอมีปืนแล้วมันต้องเก็บปืนได้ใช่ไหม ไม่แน่ใจเหมือนว่าที่เก็บปืนมันจะเก็บตรงไหนนะ แต่มันน่าจะเก็บได้แหละ แต่ว่าผมไม่รู้เฉยๆนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงจะลองหาอีกทีนึงนะครับ อ่า อาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้ ตรงเท้าตรงนี้ เออ นี่ก็ได้นี่ เออ ตรงนี้ครับ ตรงเท้า <laughs> ตรงขามันจะมีรูอย่างนี้อยู่ แล้วก็เก็บหลังเท้าอย่างนี้ได้นะ แต่มันก็ไม่เห็นนะ นี่ แต่ตรงนี้ยังมีไหมเออตรงนี้ไม่มีนะแสดงว่า มันทำมาเพื่อเก็บอาวุธตรงนั้นนะฮะ นะฮะ โอเคครับ วันนี้ก็มาเล่นเทียบ Optimus Prime ทั้งสองตัวนะครับ จาก Earth Spark นะครับ อี เอส ดี ศูนย์หนึ่ง กับ อี เอส ดี ห้า นะครับ ซึ่งมีความเหมือนที่แตกต่างนะครับแต่ยังไงก็ ขอให้ซื้อทั้งสองตัวแล้วกันเพราะผมก็ชอบเก็บอย่างนี้อยู่แล้วครับคล้ายๆกันมีลูกเล่นต่างกันนิดต่างกันหน่อยมันก็เป็นเสน่ห์ของมันนะครับ โอเคครับวันนี้ก็มาเล่นให้ดูกันแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเอา Transformer มาให้ดูกันอีกนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ